ครับก็วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เรื่องเส้นเลือดสมองตีบนะครับ
เส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยเกิดจากไขมันของเราเนี่ยไปอุดตันในเส้นเลือดในสมองทำให้เส้นเลือดในสมองเนี่ยส่งไปยังสมองไม่ได้จะเกิดอาการปากเบี้ยว ตามองเห็นภาพซ้อนตาเบลออัมพาตมือชาเท้าชา อาการโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ
คือเวลาถ้ามีอาการจะได้เช็คว่าเป็นไหม
เออเนี่ยเป็นอาการน่าสงสัยนะอะไรเงี้ยแบบอยู่ดีๆมือชาไม่มีแรงหรือแบบไม่มีแรง อะไรเงี้ย หรือแบบบางทีแบบมือหัวบ้าน
บ้านหมุนรุนแรงอะไรเงี้ยล้มไปเลยอะไรเงี้ย
อันนี้ก็คือเสี่ยงค่ะ
ต้องไปตรวจ
ถ้าเกิดอย่างเงี้ย
จะได้เช็ค
อันนี้ป้ามีโรคคือความดันโลหิตสูงกับเบาหวานใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้มันเป็นปัจจัยเสี่ยงกับโรคเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ ป้ารู้จักไหมคะ
ก็ดูโทรทัศน์เห็นมีกันแหละที่ว่า เลือดไม่พอไปเลี้ยงสมอง
ใช่ใช่ค่ะเว้ย
ป้าควรกินอาหารอะไร จะบอกเรื่องแรกอาหารประเภทแรกได้ แต่ว่าที่หนูแนะนำนะน้ำเต้าหู้อะ บางทีเขาจะถามว่าหวานไหมเรากินหวานเยอะไหมใช่ไหมใช่ไหมจ๊ะบอกเขาว่าแบบใส่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
หวานน้อย
หวานน้อยใช่
กินอาหารที่มีไขมันต่ำพวกปลาแบบพวกปลาดุกปลาสลิดปลานิลอะไรพวกนี้ครับผมปลาที่หาได้ทั่วไปแล้วก็ พวกข้าวพวกกินแบบข้าวแบบขัดสีเนาะพวกข้าวกล้องหรือว่าถ้าเกิดเรียกอะไรกินข้าวเจ้าแต่แบบข้าวเหนียวควรลด
หนูอยากจะถามอาการกินของป้านะคะว่าปกติเวลาทำอาหารเนี้ยแบบ ได้ปรุงเครื่องปรุงอีกค่ะหนูอยากให้ลดปริมาณในการปรุงพวกเกลือน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะลดปริมาณ
น้ำตาลไม่เคยใส่เลย ถ้าน้ำปลาก็มีใส่มั่ง
อาหารที่ควรเลี่ยงนะครับ มีอาหารประเภทพวกอาหารทะเลพวกกุ้งปลาหมึก หอยนางรมเนี่ยแล้วก็อาหารที่มีโซเดียมสูง เช่นพวก อาหารแปรรูป แล้วก็พวกปลากระป๋องพวกอะไรเงี้ยพวกนั้น
แล้วป้ามีแบบ ออกกำลังกายบ้างไหม
ออก เช้าๆเนี่ยออกเนี่ยออก
อ๋อเดินเดินแถวๆนี้ดู
เนี่ย ไม่ไปอ่ะแค่เนี้ยแค่เนี้ย
อ๋อแค่นี้
ไปก็ไปไม่กลับไม่ได้